COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดอ่าขออนุญาตอ่านถึงข้อหกนะคะกล่าวว่าถ้าท่านรับการทรงชุบให้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับข้างขวาของพระเจ้าจงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งที่อยู่ที่แผ่นดินโลกเพราะว่าท่านได้ตายแล้วและชีวิตของท่านซ่อนไว้กับพระคริสต์ในพระเจ้าเมื่อพระคริสต์ผู้ทรงเป็นชีวิตของเราทรงปรากฏขณะนั้นท่านก็จะปรากฏพร้อมกับพระองค์ในศักดิ์ศรีด้วยเหตุฉะนั้นจงประหารโลกีวิสัยในตัวท่านเสียมีการล่วงประเวณีการโสโครกราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภ ซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพ เพราะสิ่งเหล่านี้พระอาชญาของพระเจ้าจะลงมาเรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะพระธรรมโคโลสีเป็นจดหมายฝากที่อาจารย์เปาโลเขียนขณะอยู่ในคุกที่กรุงโรมนะคะส่งไปเพื่อหนุนใจพี่น้องนะคะให้ดำเนินชีวิตอยู่ในความเชื่อที่แตกต่างจากวิถีของโลกนี้คือตามหลักการความจริงของพระเจ้านะคะเรามาใคร่ครวญด้วยกันนะคะ พระคัมภีร์หนุนใจเราให้เราได้แสวงหาสิ่งที่อยู่เบื้องบนนะคะได้กล่าวว่าจงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่เป้าหมายชีวิตของเราที่เป็นผู้เชื่อนะคะซึ่งแตกต่างจากวิถีของโลก ซึ่งนำไปสู่ความตายการดำเนินชีวิตโดยการแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้านะคะให้หันจากวิถีของโลกไม่ว่าจะมีเป็นการมีใจโกรธแค้นไม่ให้อภัยคิดร้ายใส่ร้ายผู้อื่นคำพูดที่ไม่ดีค่านิยมกระแสแบบโลกการเสพติดกับสิ่งของการทำสิ่งที่ผิดเพื่อให้ได้สิ่งต่างๆมานั่นคือวิถีเดิมก่อนที่เรามาเชื่อพระเจ้านะคะแต่เมื่อเรารู้จักพระเจ้าแล้วเราได้กลับใจแล้วการหันชีวิตของเราในการทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนะคะแล้วก็รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ให้เป็นเหมือนพระเจ้าในทุกๆวัน สิ่งที่นำมาประยุกต์ใช้นะคะที่ได้ข้อแรกก็คือการสำรวจชีวิตของเราอยู่เสมอว่าเรามีค่านิยมแบบพระเจ้าตามหลักการพระคัมภีร์หรือไม่นะคะเราต้องรู้ว่าอะไรที่พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่พอพระทัยดูจากพระคัมภีร์นะคะ ใส่ใจในการให้หลักการความจริงของพระเจ้านำหน้าชีวิตของเรานะคะมีชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงช่วยเราสอนเราว่าเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างไร ข้อสองนะคะก็คือการรับกำลังจากพระเจ้าในการดำเนินชีวิตอยู่เสมอแม้เรารู้หลักการพระคัมภีร์นะคะหลายครั้งที่เราต้องต่อสู้กับค่านิยมของโลกสิ่งที่ดึงใจเราหรือเป้าหมายของเรา ออกจากทางพระเจ้านะคะการอธิษฐานขอกำลังจากพระเจ้าในการต่อสู้กับการล่อลวงนะคะอ่ามันจะเป็นตาที่ อ่าเราเห็นหูประสาทสัมผัสต่างๆ สื่อเทรนต่างๆที่ไม่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ข้อสามนะคะ ก็คือการมีชีวิตที่เป็นเกลือและแสงสว่าง มีอิทธิพลชีวิตที่ดีกับคนรอบตัวเราอ่าเป็นแบบอย่างทั้งต่อพี่น้องผู้เชื่อและไม่เชื่อ เช่นคำพูดที่ดี ความคิด ค่านิยม วิถีชีวิตนะคะ เริ่มต้นจากใจที่ยำเกรงพระเจ้า แบบอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญในสังคมปัจจุบันค่ะ เพื่อเราจะหนุนใจกันและกันในการทำสิ่งที่ถูกต้องต่อสังคมที่เราอยู่ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ก็คือการมีเป้าหมายชีวิตนิรันดร์นะคะ เรารู้ว่า เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าสุดท้ายเราจะต้องกล่าวรายงานต่อพระเจ้าในสิ่งที่เราทำ การมีชีวิตที่ตายต่อบาปในทุกๆวัน โดยให้พระเจ้าเข้ามา ติดขัดเกลาเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นในทุกๆวัน พี่น้องเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอให้ใจข้าพระองค์ทั้งหลายแสวงหาน้ำพระทัยพระประสงค์ของพระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างคนที่มีปัญญาจากพระเจ้าในทุกๆวัน เพราะรู้ว่าในโลกที่ กำลังเสื่อมโทรมไป แต่ขอให้ใจของข้าพระองค์ยิ่งต้องแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นในทุกๆวัน รับกำลัง รับความเข้าใจ มีใจที่เชื่อฟังและกระทำตาม เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะปลอดภัย และมีชีวิตที่มีสันติสุขท่ามกลางโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความบาป ขอให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตที่แตกต่างเพื่อจะสำแดงพระองค์ มีชีวิตที่มีอิทธิพลที่ดี เป็นเกลือที่รักษาความเค็ม เป็นแสงสว่างส่องไปเพื่อให้คนมีความหวัง มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าในทุกๆวัน เราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ